Agent อย่างแน่นอนนะคะ
เพื่อให้ภาพได้ออกมาสวยงามนะครับ ท่าน Eagle Super Agent นะครับ รุ่นบุกเบิกกิจกรรมของเรานะครับ ท่านแม่ทัดทรพานิชสมบัตินะครับได้มาจัดองค์ประกอบของภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าภาพภาพนี้นะครับจะเอาไปทำอะไรครับท่านซุปเปอร์ครับ
โอ้จะต้องไปลงในหนังสือ XQ Page อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าลูกของแม่ Eagle ทุกท่านเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็น Sapphire ไม่นานค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในกิจกรรม Summit พวกเราจะมีวารสารนะครับ ประจำบริษัทก็คือ SQ Press นะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ซุปเปอร์กมลเองอยากจะเป็น Super Agent นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้า Family ใต้สายงานของท่านมอบช่อดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเรียนเชิญนะคะ ท่าน Super Agent ท่าน Sapphire Agent นะคะ Mastermind ค่ะ ร่วมแสดงความยินดีนะคะ
ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่าน Super Agent นะครับ และท่าน Sapphire Agent Mastermind ทุกท่านนะครับ ร่วมแสดงความยินดีนะครับ กับท่าน New Sapphire ทั้งสองท่าน และก็ร่วมกันถ่ายรูปสวยๆนะครับ
ค่ะ เป็นการแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ภาพนะคะ ทุกภาพเนี่ยนะคะจะถูกคัดสรรนะคะ ไปลงหนังสือ XQ Page อย่างแน่นอนค่ะนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะท่าน Sapphire Agent ท่าน Super Agent Mastermind มอบช่อดอกไม้เสร็จแล้วนะคะลำดับถัดไปนะคะ ก็จะ Family ยังขึ้นไม่หมดเหรอคะ
ครับท่านเชิญให้ไปแต่ต่อคิวนะครับขอ